อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเรา อามาชักชวนทุกคนให้อนุรักษ์ป่าพี่น้อง อ่าเพราะว่า โลกกำลังขาดแคลนต้นไม้จริงๆพี่น้อง อุณหภูมิใกล้จะถึงหน้าที่ ปลอดแตกนะร้อนปลอดแตกพี่น้อง ปลอดวัดอุณหภูมิห้องผมนะปีก้อนนู้นนะพี่น้อง ทะลุเกินห้าสิบพังไปเลยเอาวางไว้ข้างบ้านนะพี่น้องอุณหภูมิภายนอกบ้านนะ ลองซื้อมาวัดดูพี่น้องอันละไม่กี่บาทหรอก ไม่เกินร้อย เอามาแขวนไว้นอกบ้านนะเกินห้าสิบแน่นอนแขวนตากแดดไว้พี่น้อง ผม ของผมเนี่ยพังไปเลยปีก้อนนู้น แต่มันราคาถูกไงของราคาถูกไง มันเกินประหลอดไปจน จนละลายเลย จนทะลุเลยไอ้ไอ้แดงๆไอ้ที่วิ่งอะทะลุไปเลย ละลาย ไม่เป็นสุญญากาศเลยมึง แถวบ้านผมต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีใครอนุรักษ์ต้นไม้นะพี่น้องเพราะว่า คนแบบว่ารายได้น้อยเข้าตัดกิ่งไม้ตามข้างทางไปขายหมด พี่น้องเอาไปขายโรงไม้ มีโรงไม้มารับซื้อไม้ฟืนแต่ไม่ซื้อไม้ประดู่ ไม่รู้เป็นไรไม้พวกไม้ประดู่พยุงเนี่ยไม่ซื้อ ซื้อพวกสะเดาอะไรพวกนี้ ไม้ตามข้างทางนี่ก็เยอะพี่น้อง เมื่อก่อนเยอะ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ ตัดครึ่งต้นเลยหลานกิ่งไม่เอาแต่กิ่งเอาครึ่งต้นไป ต้นไม้คาดแคลนพี่น้อง แต่เราจะไปว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ให้เขากินพี่น้อง เราไม่ได้ให้เขาเขากิน เขาจะตัดต้นไม้เขาไม่ได้ผิดกฎหมายพี่น้องลานกิ่ง <laughs> มันเกะกะไง นี่พยุงสี่ปีพี่น้อง สี่ปี เป็นแถวกันนะ สี่ปีมีอยู่สองแถวพี่น้อง แถวนี้อีกแถวแต่แถวนี้รอดไม่หมด ยาวไปทางด้านนู้น พยุง สี่ปี ตรงไหนตายก็ เอาประดู่มาแซมพี่น้อง สี่ปีระยะท่องคูณสี่เนี่ยก็อ่าเริ่ม เริ่มชิดกันเลยนะพี่น้องระยะท่องเมตรนี่ชิดกันเลยนะ พยุง แต่ว่าระยะสี่เมตรนี่ยังพอมี มีช่องอากาศช่องว่างให้แสงลอดลงมาได้พี่น้อง ระยะสี่เมตรนะ ก็ต้องลุ้นว่า อ่าปีที่ห้าเนี่ย ช่องว่างเนี่ยจะ ปิดหมดหรือเปล่าพี่น้อง ถ้าปิดหมดอ่าพื้นด้านล่างก็จะมาได้หลับแท่งพืชหญ้าเนี่ยก็จะได้เกิดยากแหละพี่น้อง อืม สี่ปีนี่แป๊บเดียวนี่พี่น้อง ผมปลูกช่วง ปีที่ปลูกนะอีตรงนี้นะฝนดีพี่น้อง เมื่อสี่ปีที่แล้วฤดูฝนดีแล้วก็มาเมื่อสองปีที่แล้วนะโอ้โหเอ้ยเมื่อปีปีเมื่อวานไม่ใช่ปีนี้นะ ปีเมื่อวานเนี่ย โอ้โหฝนไม่ได้เรื่องเลยพี่น้อง ต้นไม้เนี่ยโอ้โหต้นแก้งๆนี้ยังยอดเหี่ยวตายเลย มะม่วงนี่ตายเลย ส้มโอแก่ๆหน่อยตายเลยโดนนอนเจาะตายเลย มันแห้งแล้ง นี่ก็มาปลูกทีหลังพี่น้อง ชิงชัน เพิ่งจะได้ สามปีนะเนี่ยชิงชันเนี่ย ปลูกพร้อมกับประดู่ตัวหนุน ปลูกพร้อมกันพี่น้องสามปีแหละ ชิงชันโตช้า ชิงชันกับมะค่าโมงอะโตช้าพี่น้อง ที่เป็นไม้เนื้อแข็งนะ ชิงชันกับมะค่าโมงจะโตช้าหน่อยในระยะเวลา สี่ปีเนี่ยนะ เก้าปีก็ยังโตไม่เท่าประดู่ ประดู่เก้าปีกับมะค่าโมงเก้าปีนี่ประดู่ก็ยัง ใหญ่กว่าพี่น้อง นี่ประดู่ แตกงามไปนี้ผมจะเอากิ่งด้านขวาเนี่ยออกไปให้เลือกกิ่งหลักด้านซ้ายเป็นกิ่งหลักพี่น้อง ประดู่สามปี ยาก็กำลังคุมหน้าดินในฤดูแล้งพี่น้อง ก็มีประโยชน์ ไม่ได้ว่า เราต้องฆ่ามันอย่างเดียวพี่น้องนี่ สวยงามด้วย ยานี่เป็นตัว ดูด ไนโตรเจนจากอากาศมาได้นะบางชนิด ดูดลงมาที่รากแล้วก็มาแบ่งไว้ให้ต้นไม้อื่นๆนี่ต้นหลังสี่ปีพี่น้อง แตกใบอ่อน ต้นหลังนี้ก็โตช้าพี่น้อง ไม้ตระกูลยางเนี่ยจะโตช้าในระยะเวลาสี่ปีแรกนั่นนะ ที่ผมมีเนี่ยพี่น้อง แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโตเร็วเปล่า ต้นหลัง ต้นมันจะล้มผมก็ต้องมาดึงไว้พี่น้อง สี่ปี ส่วนนี้ก็ซาทอนพี่น้อง ซาทอนโตดี โอ้โห โตประทับใจเลยแหละ ซาทอน ไม่ใช่ไม้ที่ผมรู้จักด้วยซาทอนนะ ต้นนี้ใหญ่กว่าเขา แต่ว่าเป็นแบบซ่องซ่องซ่องอัน สี่ปีพี่น้อง สดชื่นร่มรื่นแหละพี่น้องสี่ปีนะ เป็นเป็นเป็นป่าได้แหละ ระยะสองคูณสี่เนี่ยนะ แต่ว่ายังไม่ชิดกันนะพี่น้องระยะสี่เมตรเนี่ย ยังมีช่องว่างด้านบนอยู่เนี่ยถ้าถอนกับพยุงโตเท่าๆกันเลยเนาะ สี่ปีพี่น้อง ตรงนี้ก็มีต้นไม้เต็มก็ล้มเลยเนี่ย แต่ตรงที่ต้นไม้สามปีนะพี่น้องนะดูสิ เนี่ยต้นไม้สามปีพี่น้อง ยังเห็นแต่ยาเลยเห็นปะ ปีที่สามเนี่ย โอ้โหโตช้าพี่น้อง ยังเล็กอยู่ แต่ก็เร็วกว่าปีที่สอง ปีสามนะ แต่ถ้าเข้าปีที่สี่แล้วนะพี่น้อง ก็จะลมลื่นเลยแหละ เย็นสดชื่นเลยตอนนี้ นี่เวลาเกือบเที่ยงนะพี่น้อง เย็นสดชื่นเลยอยู่ในใต้ร่มต้นไม้สี่ปีเนี่ย แต่นี่เป็นพยุงกับท่าทอนนะพี่น้องไม่ถูกต้นไม้นะที่จะเป็นแบบนี้นะ เพราะตระกูลยางอะช้า ช้าหน่อยในระยะเวลาตอนแรกเนี่ยสี่ปี อืม นี่ก็พยอมพี่น้อง พยอมห้ามไก่ สี่ปีเหมือนกัน ก็จะโตช้ากว่าพี่น้องช้ากว่าประดูพยุง ท่าทอน ถ้าชิดๆกันก็อ่าซ่องคุณซี่ก็ ยังไม่ล่มลื่นเท่า พยุงกับท่าทอนนะพี่น้อง พยอมกับประดูพี่น้องสี่ปีเท่ากันนะ นี่ประดูสูงขึ้นไป เหมือนบันไดเลยนุ่นต้นสักสี่ปีนะ เป็นบันไดเลย เรียงลำดับความสูงกันไปพี่น้อง ต้นสักในโตเร็วพี่น้องไม้ดีแล้วก็ โตเร็ว สร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นได้ก่อนเลยพี่น้องต้นสักนะ อืม สร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นได้ก่อนเลยพี่น้อง สูงตรงกิ่งไม่ค่อยรบกวนคนอื่น อืม ต้นสักนี้ก็ระยะท่องทุนซี่นี้อ่ายังไม่เป็นล้มเท่าไหร่นะ พี่น้องยังไม่เป็นล้มเท่า ซาทอนกับพยุง นี่ดูความใหญ่พี่น้องสี่ปีก็นี่ พี่น้องเห็นปะ นี่ ซ่อง ซ่องซ้ำคืบเลยมั้ง ซ่องคืบไม่มีแน่นอนประมาณเกือบสาม สร้างบรรยากาศได้ก่อนเลยพี่น้องต้นสัก แต่ว่าใบมันก็ไม่ค่อยให้ร่มเงาดีเท่าไหร่นะพี่น้อง ใบไม่ค่อยทึบเท่าไหร่ ใบก็จะอ่าแซงลอดได้บ้างอะไรบ้าง ต้นสัก ไม่แน่นเหมือนพยุงกับซาทอนเมื่อกี้นะพี่น้อง ส่วนเจ้าต้นนี่ต้นประดู่พี่น้อง โอ้โหโดนดับเบิลเอฟาดกิ่งไปหักไป ไล่กิ่ง นี่พี่น้อง ประดู่ ประดู่นี่ไม้อ่า มาตรฐานพื้นฐาน ก็ถือว่าโตดีพี่น้องนี่ประดู่ ต้นก็บางต้นก็ตรงสวยไปเลยบางต้นก็ไม่ค่อยตรงพี่น้อง แต่ส่วนใหญ่จะตรงนะ มันเป็นฟอร์มของมันนะ ไม่ได้ตรงเป๊ะมันต้นสักต้นดับเบิลเอพี่น้อง ประดู่สี่ปีนี้ก็ยังไม่ร่มรื่นเท่าพยุงกับ สะทอนสี่ปีนะพี่น้อง ยังไม่ค่อยโตไม่ค่อยร่มเงาเท่ากับพยุงสี่ปี สำหรับประดู่สี่ปี ยังพร้อมกว่าพี่น้องพุ่มไม่บาน อืมพี่น้อง ประดู่กับ กับสักคู่กันพี่น้องอืม ประดู่ก็จะออกพร้อมๆหน่อยพี่น้อง นี่ สี่ปี ก็โอเคนะพี่น้อง แต่ผมว่ายังโตไม่เท่าพยุง ซาทอนแล้วก็แดง นุ่นต้นแดงพี่น้องดูดิ ต้นแดงนั้นโอ้โห น่าจะเป็นล้มได้ดีกว่า น่าจะใบเยอะกว่า นี่ อยู่ใต้ล้มแดงพี่น้อง ต้นแดงนี่ก็โอ้โหโตดี สร้างร่มเงาให้เราได้ก้อนเลยต้นแดงเนี่ยพี่น้อง เออ ใบก็ เขียวขจี ฟอร์มก็ตรงพี่น้องค่อนข้างตรง ผมปลูกไว้ห้าต้นพี่น้อง ลมลื่นแหละพี่น้อง ชุ่มชื้นแหละ สี่ปีเนี่ยต้นแดง ก็ถือว่าโอเค ดีกว่าประดู่อ่าร่มรื่นกว่าประดู่ในระยะเวลาสี่ปี สำหรับเจ้าต้นแดงพี่น้อง นี่ตรงนี้ก็กระพี้ข้าวควายพี่น้อง กระพี้ข้าวควายก็ไม่ใช่ไม้พื้นถิ่นบ้านผม พี่น้องแต่ก็โตดีเหลือเกินนะ แตกใบอ่อนมาไหมเลยนะพี่น้อง ในระยะเวลาสี่ปีแรกเนี่ยลำต้นมันใหญ่สุด ลำต้นใหญ่สุดเลยในบรรดาพวก ไม้เนื้อแข็งนะไม่รวมไม้สักพี่น้อง ไม่รวมไม้สักกับสะเดา สี่ปีก็พีเขาควายในโตก็เข้าเลยพี่น้อง นี่มาดูสามปีพี่น้อง ยังแบบโล้นๆอยู่เลยนะ สามปีนี้ยังไม่เท่าไหร่พี่น้องมันยังไม่ อ่า ยังไม่ช่วย ยังไม่ช่วยเท่าสี่ปี แต่ก็สี่ปีก็ยังไม่ช่วยเท่าห้าปีพี่น้องนี่ มาดู สามปี ผมก็มาแซมไว้ พี่น้องต้นนี้ก็แตกงามเลย แตกงามมาเท่ากันเลย ผมก็นี่จับโน้มๆไปหน่อยแล้วก็ลูดลูดใบออก ลูดใบออก อันนี้ก็จะได้เป็นกิ่งลักไปขึ้นไปต่อไปพี่น้อง ส่วนอันนี้โอ้โหแตกกอเพียบเลยพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวมันก็โน้มออกค้างไปเองนะนี่ แล้วก็เลือกอันนั้นพอดีเลย อันที่สูงที่สุดพอดีเลย มันมันสร้าง ท่านให้กันเองพี่น้องเนี่ย แล้วมันจะไม่โอนเอ็นง่ายนะเนี่ย มาดูสามปีนะพี่น้องนี่ ถ้าเกิดให้น้ำนะ ถ้าในที่ดีๆถ้ามาโตได้กว่านี้อีกนะพี่น้องสามปีนะใหญ่กว่านี้นะ เนี่ยมาดูถ้ามาใหญ่กว่านี้ได้อีกถ้าเกิดมีระบบน้ำนะพี่น้อง แต่ผมไม่มี คือว่ามีไม่ทำมันทำเมอพี่น้องมันก็เลยไม่ค่อยโต นี่ก็สะเดาพี่น้อง ไม้ พื้นท่านเลย อ่าเกิดขึ้นง่ายตามธรรมชาติเลยพี่น้อง นกมาช่วยปลูกบ้างอะไรบ้างนี่ นี่สี่ปีครึ่งกว่าเลยพี่น้อง อีก อ่าสองเดือนก็คงจะ ครบ ห้าปีแล้วพี่น้องสำหรับ สะเดาต้นนี้โซนแถวนี้ พี่น้อง อ่าช่อกินได้พี่น้อง ส่วน เพิก เมล็ดมันนะเอาไปตำ ทำยาไล่แมลงอะไรอย่างนี้ได้พี่น้อง โอเคครับพี่น้องสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีจิตใจที่เข้มแข็งพี่น้องฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่าง สวยงาม โอเคครับ